สวัสดีค่ะ มา ตามนัดนะคะ <laughs> นัดตัวเองนี่แหละค่ะ <laughs> นัดตัวเองว่าเสร็จตัวไหนต้องไลต้องอัดวีโอคุยกับเพื่อนเพื่อนตัวนั้นนะคะ อ่าตัวนี้สามเหลี่ยมเนาะสามเหลี่ยมกะปินะคะสามเหลี่ยมกะปิเนาะ สามเหลี่ยมกะปิตัวนี้อกสามเก้าสี่สิบนะคะ สามแปดสามเก้าสี่สิบใส่ได้นะคะสามแปดก็ใส่ได้สามเก้าก็ใส่ได้สี่สิบก็ใส่ได้แต่สี่สิบแน่นหน่อยนะ สามเก้าพอดีเนาะ เอากลางๆแล้วกันนะคะ ตัวนี้ก็ยาวประมาณยี่ แขนนี้สิบแปดนะคะยาวสิบแปดนะคะแขนสุกก็ลด ลดแต้มละ ลดโซ่ลงเหลือ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าห้าแถวนะคะห้าแถวแล้วก็ลดดอกลงลด ลงแถวหนึ่งนะคะย่อดอกลงแถวคือปกติดอกเขาจะมีเสาขึ้นตรงนี้เห็นไหมคะ เสาขึ้นตรงนี้ มันลากมันแล้วก็มาต้นมันอะไร นะคะแต่หนึ่งสุดลด ลดแต้มนี้ลง ลดแต้มนี้ลงนะคะเห็นไหม ไม่มี ขึ้นเลยขึ้นหนึ่งเสาแล้วก็แยกสองเลยอะไรเงี้ยนะคะ ก็ เพื่อเพื่อให้ลายของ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 แขนสั้นลงอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ลด ลดโซ่เนี่ยน้อยลงนะคะตอนแรกก็สุดทำเป็นหกแต่นี้ลือแล้วก็ลดเหลือห้าอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ดอกก็ลดแต้มลงตอนแรกสิบห้าดอกตอนนี้เหลือสิบเอ็ดดอก <laughs> ลดหมดพอลื้อแล้วก็ลดนะคะส่วนชายนี่ก็ได้ตั้งแต่ตอนแรกนะชายก็ไม่ได้ลื้อแล้วค่ะนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะเจ็ด แถวแถวที่เจ็ดก็ลงเลยนะคะ นะคะก็ก็ทำประมาณนี้นะคะ อ่าส่วนคอนี่คุณสุก็ลืมเมื่อเช้านะคะลืมใหม่นะคะ คอนี่คุณสุเริ่มจากโซ่ตรงนี้นะคะ งานคืองานสุเริ่มจากตรงนี้ค่ะ คุณสุเริ่มจากโซ่นะคะบิงโซ่เยอะๆเยอะๆแล้วก็ เว้นสี่ลง ลงลงเสาอะไรเงี้ยค่ะเราค่อยมาวิ่งโซ่โซ่สี่โซ่ห้าไปแล้วก็ขึ้นเสาแล้วก็มาไฟมามาโซ่สองแล้วก็มาไฟไฟเสร็จก็โซ่สองแล้วก็ค่อยมาเก็บอดับอเดบ อดับอเดบไปถึงจะได้ประมาณนี้ โฟกัสมันหลายๆก็เลยหยุดนิ่งพอเราขยื่นมันเร็วเกินไปนะคะ ส่วนแขนข้างนี้ก็โอเคละแต่นี่โอเคแล้วล่ะค่ะ โอเคละ ก็จะได้โอเคนะคะเนี่ยเล่นเล่น คือเล่นเอาเหนื่อยนะคะเล่น เล่นเอาเหนื่อยเลยนะคะ รู้สึกใส่ซับสีกะปินะคะใส่กลางนะคะ ใส่กลางสีกะปิใส่กลาง ก็ออกประมาณนี้นะคะ สุก็เปลี่ยนผ้าถุงให้นางนะคะ เปลี่ยนเปลี่ยนให้นาง ใส่ซับแต่ยังไม่สอยนะคะ ยังไม่สอยเพราะว่านางยังรอเสื้ออีกตัวอยู่ก็เลยเอาไว้งี้ก่อน <laughs> ไว้งี้ก่อน เหนื่อยแล้วก็เมื่อเช้าเหนื่อยค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทำคอค่ะ ก็จะได้คอคอออกมาประมาณนี้ก็โอ้โหเล่นเอา เหนื่อยเหมือนกันนะคะไอ้กล้องรู้สึกรู้สึกเขาจะขยื่นเร็วๆกล้องจะ ไม่ค่อยดีนะคะ โอเค ถ้าไงก็สวยแล้ว <laughs> สวยกว่านี้ก็ทำไม่ไหวละ เหนื่อยละรอเตรียมส่งนะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ